นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังบอย โกสิยพงษ์ค่ะได้มีการโพสต์แชร์ประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าประมาทเรื่องสุขภาพค่ะโดยเจ้าตัวได้มีการเขียนร่ายยาวเหยียดใน เฟซบุ๊ก เลยบอกว่าเมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมาไปหาหมอเพราะรู้สึกเจ็บหน้าอกแบบจุกๆมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วนะคะคุณหมอก็วินิจฉัยว่าอาจจะมีเส้นเลือดหัวใจตีบอยากจะให้ไปฉีดสีเพื่อทำการเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปรอผลอย่างชิลๆเพราะมั่นใจว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็นึกในใจว่าโอ้โหไม่น่าไปบอกภรรยากับลูกว่าเจ็บหน้าอกเลยเขาเลยเป็นห่วงนะคะพอกลับไปหาคุณหมอที่ฉีดสีเอ็กซเรย์ให้หมอก็บอกว่า ทราบผลหรือยังพี่บอยก็บอกยังครับเพราะคิดว่าคงไม่เป็นอะไรอยู่แล้วคุณหมอเลยแจ้งนะคะว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนั้นตีบสองเส้นเป็นเส้นหลักและเส้นแขนงนะคะซึ่งตีบไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้ชัวร์เดี๋ยวจะต้องใส่สายเข้าไปฉีดสีดูซึ่งตอนนั้นพี่บอยก็บอกไม่มีความรู้สึกกลัวขอไปทำธุระต่างประเทศก่อนได้ไหมแล้วค่อยกลับมาทำแต่หลังจากที่ทางคุณหมอส่งข้อมูลไปให้อาจารย์ผ่าตัดดูนะคะปรากฏว่าอาจารย์บอกเลยว่าจะต้องจัดการคืนนี้จะต้องสวนเส้นเลือดหัวใจเพื่อทำบอลลูนเลยเพราะว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนั้นตีบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อื้อฮือ
แล้วพี่บอยก็พยายามต่อรองหลายครั้งว่าไม่อยากจะทำเพราะว่ามันมีงานประชุมที่ต้องจัดการแต่อาจารย์หมอยืนยันนะคะบอกว่าเตือนมาแล้วก็ทำเถอะก็เลยตอบปากรับคำไปนะคะ คือพี่บอยคิดว่าหมอท่านนี้น่าจะเป็นคำเตือนจากพระเจ้าเพราะว่าตอนที่ไปทำบอลลูนเสร็จเนี่ยมีโอกาสได้เห็นเส้นเลือดที่มีลักษณะตีบตัวโอ้โหมันเหลือความไม่ตีบอยู่น้อยเหมือนกันในใจก็คิดว่าเกิดมันไปตีบหรือไปเป็นอะไรที่ต่างประเทศเนี่ยคงจะยุ่งแน่ๆเลยก่อนทิ้งท้ายไว้ว่าที่เขียนมายืดยาวเนี่ยอยากจะบันทึกไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าประมาทกับเรื่องของสุขภาพบางทีเรานึกว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกแต่ถ้ามีอะไรเตือนหรือร่างกายพยายามจะบอกอะไรฟังเขาบ้างก็ดีนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ